ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ มาเลาะเห็ดโคกอันมาเลาะ เห็ดอีกแล้วพี่น้องคุณลุงเสือไปแล้ว เดี๋ยวภาษาก็จะเลาะหาต่อ รอบที่สองนะ เอฟ ซี มาแล้วหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวจะเลาะอีกรอบหนึ่ง ว้าว เก็บเห็ดเก็บเห็ด <laughs> เอ้ย ถามข่าวดุแท้ อู้ ยุง เออ มีแต่ผู้ยากสิเพิ่นวานคือเก่าบ่ปีนี้
ลงทุนนั่น ไปว่านแล้วว่านแล้วบานนี้เขาว่ามันคำเขาก็เลยบ่ปั้นให้
โอ้
คนที่ผ่านว่าน
โอ้
อยู่
ไปโรงพยาบาลบ่
แม่น
ขอนแก่นพุ่นละติ
ว่าเว้าให้เพิ่นหูว่านนี่ โอ้ย มาจะกวางไปไกลมากก็ต้องจะตีตัวเลย
อืม
มาหอดยังมันยาพาราอีกเนาะ
<laughs>
แล้วก็นี่ ความรถอันนี้โอ้ยกินข้าวเบิดติบเลย
เออ
โอ้ยนอว่ะ
โอ้ยดอกนี้
มันพากันเป็นจังใดล่ะนี่ว่ะ
<laughs> มาเลาะป่าไตอีกนะ เอฟ ซี ปาดน้ำ น้ำหลายคัก คุณน่ะ น้ำจนล้นออกละ โอ้ โอ้น้ำไหลแล้ว จากหน่อยลุงเสือจะได้มาเฮ็ดลีละ ไหลออกทางแล้วนะ เอฟ ซี ดอกมุกมุกสวยๆนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ดอกพอดีตุมๆเลยนะคะโอ้ย ยุงกะลาย เข้าป่าหาเห็ดยุงกะหามนี่ กัดไม่ยอมปล่อย นานๆเห็นทีนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าคนก็ เข้าออกเข้าออก หากันหลายคนนะคนหนึ่งเข้าคนหนึ่งออก แล้วก็หา นะไปเรื่อยๆเห็นเรื่อยๆนะ เอฟ ซี นานๆเห็นดอกหนึ่งนะ เมื่อเช้าลุงเสือก็เข้ามาแล้วนะคะป่านี้นะ พี่ ดอกแบบนี้สวยนะ เอฟ ซี มันจะดอกหนานะคะ โอ้ กำลังนะพึ่งบานนะคะ เอฟ ซี ดอกยังแข็งเลยสวยมากนะคะ เห็นแล้วเห็นแล้วนี่เราก็เห็นเรื่อยๆนะ เอฟ ซี เก็บไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ดอกสวยเลยนะแถวนี้นะคะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ดอกใหญ่ ได้สามดอกสวยๆเลยนะ เอฟ ซี นะคะ ตรงนี้ เอฟ ซี ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ สองดอก สามดอก ดอกนี้อย่างสวยเลย โอ้อยู่ไกลทางเนาะคนละบ่เห็นนี่ เดี๋ยวเราจะตัดตีนออกนะคะ มาแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวมาดูนะคะ เก็บรวมกันนะคะ ทั้งของลุงเสือทั้งของป้าสานะคะ นี่เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ เปิดดอกเห็ดพี่น้อง ในตะกร้านี่ไปเก็บมารอบสองนะคะ อันนี้รอบแรก เดี๋ยวป้าสาจะเอาใส่ตะกร้าก่อน อืม เต็มตะกร้าอาญะนะ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าสาก็จะกลับไปต้มนะคะ เอฟ ซี นะคะโอ้ย เห็ด ตะกร้าใหญ่นะ เอฟ ซี รอบนี้นะ ได้เยอะกว่ารอบก่อนนะคะ ยุงกินจนว่า เห็ดขมเห็ดขม กินไม่เป็นแต่ชอบเก็บนะคะ ลุงเสือก็ ตกปลานะอยู่ข้างล่างนู่นนะคะ เออ เราก็จะ กลับเลยนะคะ ป้าสาก็จะกลับไปต้มเห็ดนะคะ เอฟ ซี นะคะ เต็มกระตาอัญญะแล้ว ตัด เรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี ตัดขาออกเรียบร้อยนะคะ จะเป็นดอก สวยๆแบบนี้เลยเนาะต้องรีบไปต้มนะคะเดี๋ยวมันจะเปื่อยก่อนนะคะ ไปแล้วก็ต้มเลยไม่ต้องล้างนะคะ นะต้มเสร็จเราถึงจะมาล้างนะคะเพราะว่า ถ้าเราล้างดอกมันจะหลุดนะคะแล้วมันก็ มันก็ไม่ ล้างกว่าจะเสร็จนะคะถ้าเราล้างดิบต้องล้างทีละดอกนะคะพอเราต้มน้ำนะคะ เอฟ ซี ต้มเลยนะคะดินหรือใบไม้ที่จับกับดอกเห็ดมันก็จะหลุดออกไปเองนะคะมันก็จะทำให้เราล้างง่ายนะคะ เอฟ ซี เนาะ ต้มเสร็จแล้วก็สาวเอาสาวเอาเนาะเพราะว่าดินมันหลุดไปกับน้ำร้อนหมดแล้วนะคะเราก็ล้างอีกจักสองสามน้ำแล้วก็ใส่ถุงเลยนะคะ เอฟ ซี นะก็ใส่ช่องฟิตไว้นะคะนี่ เดี๋ยวจะเอาไป ที่จำปาดงอยู่นะคะ เนาะเห็นปุ๊อยากกินนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าสาก็จะเอาไปฝากอยู่ให้เพิ่นก้อยนะคะ นี่รอบแรกก็ไม่ได้เยอะนะก็เลยไม่ได้เอาไปฝากนะคะ รอบนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปฝากเพิ่นก้อยกินอยู่นะคะ สะอ่อนเด้อพี่น้องดอกเห็ด ดันตรงที่มันสูงๆนะคะลงไปถมตรงที่มันต่ำเนาะเพราะว่าแถวนี้ เวลานั้นมันจะไม่ค่อยมีน้ำนะ เอฟ ซี เพราะว่ามันสูงนะ ป้าสาก็จะกลับไปต้มเห็ดนะคะลืมกระติบเข่าพี่น้อง <laughs> เอาแต่ถุงกับข้าวลงมานะคะก็ลืมเนาะว่า มีกระติบเข่านะคะ โอ้ยขาด คันคันเทนาบักใหญ่นะขาด ลุงเสือไปอัด ดันไว้เนาะ ป้าสาก็จะไปต้มเห็ดก่อนนะคะนะก็จะชวนบ่าวนุออกไปนาอยู่นะคะ วันนี้นะคะ นะช่วงนี้ก็ นะ ป้าสาก็ ยังไม่ค่อยจะให้ออกไปไหนนะตอนนี้บ่าวนุก็อยู่แต่บ้านนะ เอฟ ซี นะเพราะว่า มัน มีเรื่องไม่ค่อยดีนะคะโอ้ยสะออนดอกเห็ดพี่น้อง กำลังบานนะคะรอบนี้ดอกใหญ่นะคะรอบก่อนดอกไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะรอบก่อนมันเพิ่งจะออกเป็นดอกตุมๆนะคะรอบนี้บานแล้วนะคะ ลุงเสืออัดคะนา <laughs> โอ้ยคะนาขาดห้าวอีหยังพี่น้องเอ้ย น้ำจนแห้งหมดเลยนะคะน้ำไม่มีนะคะก็ สายๆนะคะลุงเสือก็จะ ถึงจะหว่านกล้านะคะรอให้ดินมัน แข็งก่อนนะคะถ้าเราหว่านเลยมันจะ กล้ามันจะลิบนะคะพี่น้องเนาะเวลาเราถอนนะ มันก็จะถอนยากรากมันจะอยู่ลึกนะคะเพราะฉะนั้นต้องรอให้ดินมันแข็งเต็มที่นะคะถึงจะหว่านเนาะเวลามันออกรากมันก็จะออกไม่ยาวนะคะ เวลาถอนมันก็จะง่ายนะคะ เอฟ ซี เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสูตรอ่าลุงเสือนะคะลุงเสือ ถอนกล้าเอ่อตกกล้าจะถอนไม่ค่อยยากนะคะ เอฟ ซี ถอนง่ายนะคะ นะไม่ว่าจะเป็นกล้าข้าวอะไรนะคะถอนง่ายหมดนะคะเดี๋ยวป้าสาก็จะ กลับบ้านเลยนะคะเนาะไปต้มเห็ดก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะแล้วก็อย่าลืมช่องบ่าวนุอนุพงศ์นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ก็ค่อยปรับแต่งไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ตรงไหนที่มันโนนแล้วก็ ดันลงไปตรงที่มันลึกนะคะดินมันก็จะค่อยเสมอกันนะคะ